เปิดประชุมในส่วนของเทคนิคนะคะ วันนี้เราก็มองภาพตลาดว่าสามารถขึ้นต่อได้นะคะ แต่ว่าน่าจะขึ้นแบบเริ่มชะลอตัวแล้วนะคะ เพราะว่าตัวกราฟแท่งเทียนเนี่ยที่ยังอยู่เหนือ อี เอ็ม เอ ห้า วัน แล้วก็เมื่อวานนี้ที่ขยับจุดสูงสุดของวันขึ้นมาได้เล็กน้อยเนี่ยนะคะ ยังแสดงถึงความเป็น bullish ในระยะสั้นนะคะ แต่ว่าจุดที่น่าสนใจก็คือตัว modify ที่อยู่ในเขต over overbought มาตั้งแต่ช่วงต้นเดือนนะคะ ถึงแม้ว่าจะยังให้ค่าบวกนะคะ แต่ว่าสัญญาณเตือนเนี่ยเริ่มชัดเจนมากยิ่งขึ้น เพราะว่าเมื่อวานเปอร์เซ็นต์ K อยู่ในระดับถึง เก้าสิบเอ็ด แล้วนะคะ ซึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยสูงที่สุดเนี่ยจะอยู่ประมาณ เก้าสิบหกถึงเก้าสิบเจ็ด นะคะ จะทำให้เกิดการพักตัวสักทีหนึ่งนะคะ แล้วก็ล่าสุดที่ผ่านมาการที่ขึ้นถึงระดับ เก้าสิบเจ็ด เนี่ย เอ้ย เก้าสิบเอ็ด เนี่ยนะคะ เราจะพบในเดือนต้นเดือนพฤษภานะคะ ตรงนั้นเนี่ยที่ทำให้ดัชนีพักตัวจาก หนึ่งสองสี่เจ็ด ถึงลงมาที่ หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่ง นะคะ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยนะคะ ถึงแม้ว่าจะยังให้ค่าบวกนะคะ ก็ถือว่าเป็นจุดเฝ้าระวังแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยคิดว่ารอบนี้เนี่ยขึ้นไปคงได้ไม่มากนะคะ ก็มองแนวต้านแค่ประมาณ หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบ จุดนะคะ ส่วนแนวรับนะคะ ก็ยังคงเป็น ขยับขึ้นมานะคะ เป็นประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กับ หนึ่งหนึ่งเก้าสอง นะคะ แต่ว่ายังคงเป็นจุดที่ยังเป็น อี เอ็ม เอ ห้า วันกับ สิบ วันเหมือนเดิมนะคะ แต่ปรับค่าขึ้นมาเล็กน้อย Stock View นะคะ ตัวแรกจะเป็นตัว C-Fresh นะคะ ก็จะเห็นว่าล่าสุดที่ผ่านมานะคะ ราคาก็ลงลึกนะคะ จนกระทั่งเริ่ม Oversold แล้วนะคะ แต่ว่าเครื่องมือเนี่ยเริ่มชะลอการปรับตัวลง แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือใกล้แนวรับ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันด้วยนะคะ จุดนี้ก็คิดว่าน่าจะทำให้เกิดการ rebound ขึ้นไปบ้างนะคะ แนวรับจะอยู่ที่ เจ็ดบาทห้าสิบห้า นะคะ ต้าน แปดบาทยี่สิบ ถึง แปดสามห้า นะคะ แล้วก็ cut loss ที่ แปดบาท เอ่อ เจ็ดบาทสามสิบ ค่ะ ถัดมาจะเป็นตัวเมเจอร์นะคะ เมื่อวานก็ขึ้นทดสอบตัวเส้น เจ็ดสิบห้า วันนะคะ แต่ว่าตอนราคาปิดเนี่ยอ่อนตัวลงเล็กน้อยนะคะ เครื่องมือทางเทคนิคเนี่ยยังส่งสัญญาณซื้อแล้ว จะเห็นว่าตัว เอ็ม เอ ซี ดี Modif- กับ Modified Stochastic เนี่ยเกิด Divergence ขึ้นกับกราฟราคาด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคิดว่าตรงนี้ที่ติดอยู่เนี่ยน่าจะทะลุขึ้นผ่านขึ้นไปได้ กลับไปยืนเหนือ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เมเจอร์ก็จะมีแนวรับอยู่ที่ สิบเจ็ดสามสิบ ถึง สิบเจ็ดบาทสิบสตางค์นะคะ ต้าน สิบเจ็ด เอ่อ ต้าน สิบแปดสามสิบ ถึง สิบแปดห้าสิบ แล้วก็ cut loss ที่ สิบเจ็ด ค่ะ ถัดมาจะเป็นตัว ที พี ไอ Poline นะคะ ตัวนี้ก็เมื่อวานแกว่งตัวผันผวนตลอดวัน แต่ว่าจนราคาปิดก็มาปิดที่ราคา high ของวันได้ แล้วก็ อาร์ เอส ไอ เนี่ยเริ่มต้นส่งสัญญาณซื้อแล้วนะคะ แล้วก็คิดว่าน่าจะทดสอบกรอบบนของ Trend Line หรือประมาณช่วง อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วัน แถวๆ สิบสองเจ็ดสิบ ถึง สิบสองเก้าสิบ ได้นะคะ แนวรับจะอยู่ที่ สิบสอง แล้วก็ cut loss ที่ สิบเอ็ดแปดสิบ ค่ะ ตัวสุดท้ายจะเป็นไลมอนแลนด์นะคะ เมื่อวานจะเห็นว่า แรงซื้อหนาแน่นแล้วก็ volume เพิ่มขึ้นจากช่วงก่อนหน้าอย่างเห็นได้ชัดทีเดียวนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นวันแรกในรอบ สอง เดือนนะคะ ที่ เอ็ม เอ ซี ดี กลับมายืนเหนือ Zero Line ได้นะคะ ก็จะมีแนวต้านนะคะ ตาม Trend Line แล้วก็ตรง Previous High ที่ประมาณ บาทหกสิบเจ็ด ถึงบาทเจ็ดสิบ นะคะ รับบาทหกสิบเอ็ด สตางค์นะคะ แล้วก็ Cut Loss ที่บาทห้าสิบเก้า สตางค์ค่ะ ปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ